ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ที่ ฮอตที่สุดนะตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสมาแรงที่สุดเราเลยมาเกาะกระแสเกาะน้ำพุดังครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ คนที่ถือกล้องนี่คือนายพรานของเรานั่นเอง แล้วก็คนที่อยู่หลังนายพรานก็คือสีจันทร์ซันเดย์ ป้าเดี๋ยวเราวันนี้ผมจะพาไปชิมน้ำพริกเฮ้ยน้ำพุโซดา เราต้องต่อคิวกันหน่อยอ่ะ ไหนๆเราก็มาถึงแล้วเราก็จะไม่ชิมแล้วก็ไหลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปหา ขวดมา หรือแก้วมา ลองชิมมันดู คนเยอะมาก พอเราเอาแค่พอกินนะ <laughs> นี่เราก็ได้มาประมาณหนึ่ง ตอนซุย เฮ้ยมันซ่าจริงนะครับ มันซ่าแล้วว่ามันมีความกร่อยอ่ะมันกร่อยๆซ่าๆกร่อยๆแล้วมันก็มีหวานๆนิดๆแต่มันซ่าจริง แปลกเนี่ยชาลิ้นเลย มันซ่าๆโอเค วันนี้เราได้มาชิมแล้ว แล้วที่ขาดไม่ได้แล้วก็จะเป็นเลขเด็ดหวยดังนะครับ <laughs> ที่นี่รางวัลใหญ่แน่นอน อุดหนุนพี่เอาไปแล้วครับรางวัลที่หนึ่ง
ครับผมโชคดีฮะไอ้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สูตรเด็ดลำปางจ้าชิมได้นะคะ
ร้านอะไรนะครับ
แคบหมูแม่นายค่ะสูตรเด็ดลำปางจ้า
แคบหมูแม่นาย ไม่ซื้อก็ชิมได้
ชิมได้ค่ะชิมได้ค่ะไม่ซื้อก็ชิมได้ค่ะ
ไม่ซื้อก็ชิมได้
ลูกค้าชิมได้จ้าน้ำพริกหนุ่มไหลมันค่ะ
กรอบมาก
จ้าถุงใหญ่100 ทอดใหม่ทุกอย่างนะคะ
อร่อย อร่อยอร่อย
รับประกันความอร่อยค่ะ
โห ต้องบอกร้านค้าเยอะมาก คือมาเที่ยวน้ำพุแล้วก็เดินช้อปปิ้งต่อได้เลย ครับและตอนนี้ตรงข้ามนะครับเราพบ ร้าน ถ้าอ่านไม่ผิดนะมิสเตอร์กิวกริว บรรยากาศค่อนข้างดีมีเป็นแบบน้ำไหลครับ แล้วก็มีสระน้ำด้วยข้างในเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำพุโซดานะครับเป็น บริเวณบรรยากาศร้านของพี่เขาใช่ไหมร้านมิสเตอร์กิวกิว
ค่ะ ใช่ ไม่
อ่านว่าอะไรพี่
มิสเตอร์พี
ฮะ
มิสเตอร์พีคิวคิว
มิสเตอร์พีกิวกิวอ๋อมิสเตอร์พีกิวกิวโทษทีนะพี่นะ บรรยากาศร้านพี่เขามีพี่มีอะไรกินบ้างเนี่ยพี่
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวมันไก่แล้วก็มีชากาแฟค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวมันไก่ชากาแฟนะครับใครมาเที่ยวน้ำพุโซดานะครับอยู่ตรงข้ามกับบ่อที่สองกันเนาะ
ค่ะ
บ่อที่เขากองแล้วอะ
ค่ะ
เนี่ยตรงข้ามที่เขาตลาดนัดอะคล้ายๆตลาดนัดตรงข้ามมามองข้ามฝั่งมาเลย บรรยากาศดีครับมีน้ำพุด้วยแต่ไม่ใช่น้ำพุโซดานะแต่ว่ามันเป็นน้ำจากแหล่งเดียวกัน เอาล่ะสำหรับ EP นี้ สั้นๆนะ พานายพรานมาเที่ยวด้วยน้ำพุโซดาวันนี้เราได้มาชิมแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ